สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Honda CRV Gen 4 นะครับ ก็คือเป็นรุ่นประมาณปีอย่างคันที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเป็นปี 2013-2014 นะครับ วันนี้เราจะมาถอด เปลี่ยนไฟหลอดไฟหรี่นะครับ ข้างบนมันไม่ติดนะครับ ส่วนไฟเบรกกับไฟท้ายอะไรเงี้ยยังปกติ วิธีการถอดนะครับ ขั้นแรกก็คือเราเปิดที่ ประตูข้างหลังก่อนนะครับ เมื่อเปิดประตูมาแล้วนะครับ เราจะเห็นน็อตอยู่ 3 ตัวที่ต้องถอดนะครับ ก็คือ ข้างบนนี้ 1 นะครับ 2 และก็ 3 นะครับ คือเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 2 ชิ้นนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ชิ้นคือชิ้นล่างตรงนี้และชิ้นบนนะครับ ใช้ไขวิธีการถอดก็คือใช้ไขควงแฉก ใช้ไขควงแฉกธรรมดานะครับ หรือว่าเป็นบล็อกหรือประแจเบอร์ 8 ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น รถที่ไม่ค่อยได้ผ่านการถอดนะครับน็อตมันจะแน่นนิดนึง ผมจะใช้ประแจเบอร์ 8 เนี่ย หมุนช่วยนะครับ เพื่อไม่ให้รูมันเยิน แล้วก็ใช้ไขควงหมุนออกครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ จากนั้น ทำการถอดชิ้นล่างออกก่อนนะครับ โดยวิธีการถอดคือแงะออกมาทางขวานิดนึง แล้วก็ถอยตรงนะครับ แล้วก็ถอยตรง ก็จะปรากฏชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู ด้านข้างของ ในการประกอบติดเขาจะมีตัวคลิปตัวนี้นะครับ นี่ เป็นตัวที่เอาไว้ยึดนะครับ เป็นตัวยึดก็คือเวลาถอยตรงออกมา แล้วก็จะมีตัวกิ๊บล็อก ตรงนี้ครับ ตรงนี้ กิ๊บล็อก ใช้เข้ากับรูตรงนี้ เนี่ยฮะ โอเค ต่อไปชิ้นบนนะครับ ชิ้นบนนี้จะถอดยากนิดนึง เพราะว่าตัวกิ๊บจะค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็ แงะออกเบาๆนะครับ โดยที่จะแงะออกจากข้างล่างนะครับ มันจะแข็งนิดนึงแต่ดึงได้ครับ มันจะ กิ๊บเฉย เรียบร้อยครับ ทีนี้มาดู ตัวล็อกเขาจะมีแค่ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ ก็คือ เนี่ยครับอันนี้ด้านบน แล้วอันนี้ก็คือด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการถอด ตัว ขั้วออกนะครับโดยการบีบฝั่งนี้นะครับบีบเข้าไปแล้วก็ดึงตรงๆ ชึบ ให้ถอดได้ตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนหลอดตรงนี้ออก จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ ดึงออกมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหลอดเล็กๆนะครับเราเรียกว่าหลอด t10 แล้วก็ดึงออกมาตรงๆแบบนี้เลย จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เราจะอาจจะไปซื้อหลอด t10 แบบเดิมหรือว่าหลอด t10 ที่เป็น LED มาเสียบที่ขั้วนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ถ้าเปลี่ยนเรียบร้อยก็ประกอบกลับเข้าไปฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ ไปซื้อหลอดไฟมาแล้วนะครับเป็นหลอด t10 อันนี้จะเป็นหลอดแบบ LED นะครับเดี๋ยวจะมา ทดลองเปลี่ยนดูนะครับที่ขั้วตรงนี้นะครับ เริ่มเลย เปลี่ยนแทนหลอดเดิมนะฮะก็ดึงออกชึบ แล้วก็อันนี้หลอดใหม่นะครับก็เสียบเข้าไปเลย เมื่อเราใส่หลอดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ใส่ประกอบกลับเข้าไปคืนนะครับโดยเสียบเข้าไปแล้วก็ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะดังแก๊กนะครับแล้วก็เสียบขั้วนี้เข้าไปให้ถูกด้านนะครับถ้าเสียบไม่ถูกด้านมันก็จะเสียบไม่ลงนะครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าไป วิธีประกอบนะครับก็ ประกอบชิ้นบนก่อนนะครับ โดยหันให้ถูกทาง แล้วก็ค่อยๆเสียบ มีกิ๊บล็อกสีขาวๆตรงนี้2ตัวนะครับเสียบลงไปในรูของเขา โอเคแล้วก็ดันไปตรงๆนะครับ เรียบร้อยต่อไปชิ้นล่างครับ เราก็เสียบเข้าไปที่เดือยตรงเขียวๆตรงนี้ก่อนนะครับโดยเสียบเข้าไปตรงๆแล้วก็ ประกบเข้ามาทางซ้ายนะครับ โอเคสังเกตบริเวณ รอยตรงนี้มันก็จะเข้าร่องพอดีนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตคืน3ตัว เราลองไปเปิดไฟดูครับว่าใช้ได้อยู่หรือเปล่า โอเค อันนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับ ไฟหรี่บนแล้วก็ไฟ ท้ายนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ